สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกนะครับ วันนี้เกี่ยวกับ skill เสริมอาชีพพ่อค้านะครับ วันนี้ทาง ChaoKohGaming เราเนี่ยจะพาไปแนะนำวิธีการทำนะครับ แล้วของที่ต้องใช้นะครับ3 skill นะครับในคลาสตอนจะเป็นพ่อค้านะครับผมก็มีทั้ง Change Cart นะครับ Cart Revolution นะครับผมแล้วก็ Crazy Uproar นะครับผม3 skill ครับที่เป็นอาชีพเสริมพ่อค้าที่จำเป็นต้องมีนะครับผม ก็เดี๋ยวมีวิธีการ ทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับผมมาเริ่มที่ skill แรกนะครับผม Crazy Uproar นะครับสามารถทำได้ตอน job 15 นะครับของที่ใช้ก็ตามรูปนี้เลยนะครับ หาไม่ยากนะครับผมของที่ใช้ก็คุยกับ NPC ตัวนี้เสร็จปุ๊บก็ได้มาเลยนะครับ คุยแค่คุยนะครับผมเพิ่ม STR 4นะครับจำเป็นมากๆครับ skill นี้ นะครับ หาของมาครบแล้วมาคุยทีเดียวนะครับ NPC อยู่ประมาณเลข 4 เลข 5 บนคีย์บอร์ดนะครับผม skill ถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปหา NPC ทำ Cart Revolution นะครับ ในตัวนี้เนี่ยของผมเนี่ย ทำมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาพาไปดูเฉยๆนะครับว่า NPC ตัวไหนนะครับแล้วก็มีของใช้อะไรบ้างนะครับจะได้เพื่อนๆจะได้เตรียมมาถูกนะครับผม จะได้ไม่เสียเวลานะครับ นี่ครับ NPC ตรงนี้นะครับผมถ้าดูใน minimap ทางขวาบนเนี่ยก็จะเห็นอยู่ว่าจะแถวอยู่แถวเรือนะครับผมอยู่ประมาณเลข6นะครับ นี่ครับของที่ต้องใช้นะครับสามารถทำได้ตอน job 35นะครับผม ของต้องใช้ก็มีนี่ครับตามรูปเลยนะครับหาไม่ยากครับหาง่ายมากเลย หนวดนั้นก็ตบ drop จาก Hydra นะ Fire Wing ก็ drop ทั่วไปนะครับ แล้วก็ Sticky Mudcat ก็ drop ในบาบิลัน drop หมดครับ ก็มีเหล็ก 20 อันครับแล้วก็น้ำองุ่นอีก 2 อันนะครับ ของใช้ก็ใช้ประมาณนี้ ครับ skill สุดท้ายนะครับผมก็เป็น Change Cart นะครับ NPC ก็อยู่ข้างบน minimap นะครับตรงเลข 8 นะครับของที่ต้องใช้ก็ตามรูปไปนะครับผม ทำได้ตอน job 30 นะครับเอาไว้เปลี่ยน cart รถเข็นข้างหลังเรานะครับไว้สวยๆงามๆนะครับจะได้ มีสีสันหน่อยนะครับเห็นไหมครับ cart เนี่ยก็เปลี่ยนตามเลเวลนะครับเลเวลมากสุดก็คือ เห็นไหมครับรถ90 ขึ้นไปก็จะเป็นรถ ใหญ่หน่อยนะครับก็เลือกเอานะครับว่าจะชอบแบบไหนนะครับก็ทำ skill ก็มีอยู่แค่นี้นะครับจะมีรถเข็นให้เลือกตั้งแต่รถธรรมดารถไม้รถดอกไม้แล้วก็รถหมีนะครับแล้วก็รถเหมือนกับเป็นรถเข็นใหญ่นะครับ ทั้งหมดก็เป็น skill เสริมของพ่อค้าทั้งหมด3 skill ที่แนะนำวันนี้นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับผมการแนะนำอาชีพเสริมของพ่อค้าทั้ง3 skill นะครับในการทำนะครับ ทีนี้ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ทาง ChaoKohGaming ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ